สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับวันพีชและนารูโตะนะครับผมจะมาพูดถึงกัน โดยที่เราบอกว่าเกี่ยวกับสองเรื่องเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ใช่แล้วมันเกี่ยวกับสองเรื่องจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ว่าอาจารย์โอดาเนี่ยนะครับเคยใส่ reference หรือเคยพูดถึงอะไรเกี่ยวกับนารูโตะไปแล้วบ้างนะครับผมที่ถูกจับมาใส่ในเรื่องวันพีซโดยแน่นอนแหละครับผมในหน้าปกเนี่ยนะครับวันพีซตอนที่ เจ็ดหกหก เนี่ยก็ได้มีการเอาสัญลักษณ์ของนารูโตะมาใส่นะตัว ไอ ก็กลายเป็นตัวนารูโตะแทนตัว โอ ก็เป็นสัญลักษณ์ของโคโนฮะซึ่งเหมือนเป็นการร่วมแสดงความยินดีปิดฉากการ์ตูนนารูโตะไปนะครับผมในช่วงสุดท้ายของการ์ตูนนารูโตะนะครับผมก่อนที่จะมาเริ่มใหม่เป็นรุ่นลูกเนาะก็คือเรื่องของโบรูโตะนั่นเองครับอันนั้นก็ลองไปหาดูกันได้นะหน้าปกของวันพีซในตอนที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก และนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเคยมีอะไรเกี่ยวกับนารูโตะมาอีกอาจารย์โอดานะครับผมเคยได้บอกว่าจริงๆฉากเปิดม่านที่แบบว่าเราได้เห็นวาโนะคุนิเป็นครั้งแรกจริงๆเนี่ยแกอยากจะวาดอะไรที่มันมีความญี่ปุ่นลงไปมากกว่านี้แล้วแล้วก็อยากให้มีนินจาเนี่ยโผล่มาในเรื่องตั้งนานแล้วแต่ด้วยความที่ว่าในตอนนั้นเนี่ยนารูโตะนะครับผมยังไม่ได้ปิดเรื่องลงอ่ะยังไม่ได้จบอย่างบริบูรณ์เนี่ยอาจารย์โอดะก็คือแบบเลยเก็บนินจาไว้ก่อนดีกว่านะครับผมแล้วค่อยมาตอนที่นารูโตะมันจบไปแล้วก็เหมือนเรียกได้ว่าก็มีความเกรงใจกันอยู่บ้างนั่นเองอารมณ์เหมือนแบบไม่อยากจะไปเบียดเบียนธีมเรื่องอื่นเขาอะไรประมาณนี้ซึ่งเหตุผลจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนน่าจะยังเกรงใจนารูโตะอยู่แหละก็เลยจงใจไม่วาดมาครับแต่ยังไม่จบเท่านี้นะครับผมมันเคยมีเรื่องราวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเด็ดดวงน่าดูเลยนะสำหรับแฟนๆวันพีซและแฟนๆนารูโตะเลยนอกจากนี้เนี่ยที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยนะครับผมจริงๆอาจารย์โอดะเนี่ยนะครับเคยอยากจะตั้งชื่อตัวละครหนึ่งในกลุ่มหมวกฟางให้มีชื่อว่านารูโตะด้วยซ้ำไปเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกว่าเฮ้ยใครวะที่มันดูจะเหมือนนารูโตะที่สุดเนี่ยจริงๆก็คงจะเป็นลูฟี่ถูกไหมนะครับเนื่องด้วยความเป็นพระเอกด้วยแล้วก็นิสัยที่แบบว่าแป้นแลนเหมือนกันนะครับแบบเป็นคนแบบลุยๆเป็นคนเฮฮาสนุกสนานนะครับผมก็เรียกได้ว่าคงจะดูเหมาะกับลูฟี่เนาะถ้าจะเอาชื่อนารูโตะมาใส่แต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมอาจารย์โอดะเนี่ยนะครับอยากให้ใครกันนะในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยชื่อนารูโตะลองนึกดูนะครับผมมีใครกันบ้างล่ะแน่นอนแหละต้องเป็นผู้ชายอยู่แล้วจะเป็นอูซบจะเป็นแฟรงกี้จะเป็นโซโลจะเป็นซันจิหรือเป็นบรูคหรือเป็นจินเบกันนะครับโซโลหรือเปล่าเพราะว่านารูโตะเนี่ยก็มีชื่อความเป็นญี่ปุ่นนะแล้วตัวละครที่ถ้าเทียบประเทศกันในโลกแห่งความจริงกับในเรื่องวันพีซเนี่ยมาจากญี่ปุ่นก็คงจะเป็นโซโลถูกไหมแต่ไม่นะครับผมอาจารย์โอดานะครับตอนแรกเนี่ยคิดให้ว่า อยากจะตั้งชื่อตัวละครซันจินะครับเป็นชื่อนารูโตะเองก็เป็นเหมือนแบบความตั้งใจแรกขำๆแหละแต่สุดท้ายก็เอามาชื่อซันจินะครับผมเพราะชื่อนารูโตะก็คงจะไม่ได้หรอกถูกไหมเอาชื่อพระเอกของอีกเรื่องหนึ่งมาตั้งเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเกร็ดความรู้น่ารู้ไปก็แล้วกันนะครับและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวน่ารู้ในวันนี้เกี่ยวกับเกร็ดความรู้ของวันพีซและเรื่องราวของอาจารย์โอดะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ